เราต่อกันที่บ้านฉันวันนี้ค่ะ พาย้อนกลับไปดูช่วงเดือนรอมฎอน ไปกันที่ถนนสายรอมฎอนค่ะ อยู่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้ามัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นถนนสายแรกและสายเดียวของจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ประดับประดาแสงไฟสวยงามตลอดการเดินทางไปประกอบศาสนกิจนะคะ และถือได้ว่าเป็นแหล่งรวมศูนย์กลางทางจิตใจของผู้คนที่ปัตตานีด้วยค่ะ
ในช่วงรอมฎอนที่ผ่านมา หากใครสัญจรไปมาถนนสายยะรังถึงตลาดจะบังติกอ อำเภอเมืองปัตตานี ก็จะพบเห็นต้นอินทผลัมเรียงรายอยู่บนเกาะกลางตลาดทั้งสาย ซึ่งในยามค่ำคืนก็จะประดับประดาแสงสีสวยงาม ซึ่งมีคนที่นี่เรียกถนนแห่งนี้ว่าถนนรอมฎอน
ถนนสายรอมฎอนนี่เริ่มจาก หัวมุมถนนตำบลนานะรูจนถึงถนนจาบังติกอนะครับ จุดเด่นก็คือมีต้นอินทผลัม มาประดับเพื่อเป็น สัญลักษณ์ของถนนรอมฎอน นะครับมีทั้งหมดรู้สึกว่าจะเป็นสี่สิบสี่ต้น แต่สำหรับหกต้นที่อยู่หน้ามัสยิดกลางนี่จะมีผลแล้วฮะ ถ้าใครผ่านมาก็จะเห็นตรงนี้ฮะ ที่จุดเด่นก็จะมี พอพ้นจากถนนจาบังติกอตรงนี้จะเป็นตลาดสดของจาบังติกอ
เดือนรอมฎอนถือเป็นเดือนที่จูงใจให้ผู้ศรัทธาทำความดีมากขึ้นกว่าเดือนอื่นๆ ซึ่งจะเดินทางผ่านถนนสายรอมฎอนแห่งนี้เพื่อไปประกอบศาสนกิจร่วมละหมาดที่มัสยิดกลางค่ะ
อิหม่ามยากบครั้งหนึ่งนะคะที่เคยแนะนำว่าจะเป็นถนนแห่งศรัทธาถนนแห่งรอมฎอนนี่เอง ถามว่ามุสลิมคนเราต้องศรัทธาในการละหมาดต้องศรัทธาในการตะเราะเวห์เพื่อสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เองนะคะถ้าถามดิฉันในความรู้สึกของมุสลิมทุกคนอยากจะให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราปรองดองสามัคคีนี่เองนะคะให้ยึดมั่นแต่ในด้านศาสนาและในด้านกฎระเบียบของอัลลอฮ์นี่เองนะคะทุกคนต้องสร้างความดี
นอกจากถนนสายรอมฎอนแห่งนี้แล้วนะคะ จะช่วยสร้างเศรษฐกิจให้กับคนในชุมชนแล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาในการประกอบศาสนกิจช่วงเดือนรอมฎอนและเดือนอื่นๆ รวมถึงเป็นศูนย์รวมทางด้านจิตใจให้กับผู้คนที่นี่ค่ะ ยะอาลี นักข่าวพลเมือง เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมชายแดนใต้รายงาน